ครับและที่เหล่าศิษยานุศิษย์ทั้งชาวไทยและก็ต่างประเทศจำนวนมากนะครับก็เดินทางมาร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์และก็ร่วมแสดงมุทิตาจิตต่อหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเนื่องในโอกาสครบรอบวันเกิด
ค่ะ
91 ปีครับ โดยบรรยากาศโดยรอบวัดบ้านไร่นะครับตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาก็มีบรรดาศิษยานุศิษย์ทั้งชาวไทยพุทธและก็ต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะชาวลาวจำนวนมากนะครับมีการนำข้าวสารอาหารแห้งและจตุปัจจัยมาร่วมตักบาตรให้กับพระภิกษุสงฆ์เนื่องในวันครบรอบวันเกิด 91 ปีของพระเทพวิทยาคมหรือว่าหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งภาคอีสานและเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่นะครับเพื่อเป็นการร่วมแสดงมุทิตาแด่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธที่ไม่ได้ออกมาร่วมตักบาตรเพราะต้องพักรักษาตัวอยู่ที่ห้องพักพิเศษปลอดเชื้อนะครับ
ค่ะแต่ตลอดช่วง 3 วัน 3 คืนนี้นะคะจะมีมหรสพสมโภชค่ะการออกร้านจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนการแสดงของดารานักร้องและศิลปินตลกการจัดแข่งขันชกมวยชิงแชมป์โลกค่ะซึ่งเป็นกีฬาที่หลวงพ่อคูณชื่นชอบนะคะรวมทั้งมีการแจกข้าวสารอาหารแห้งให้แก่ผู้ยากไร้พร้อมทั้งจัดโรงทานให้บริการฟรีแก่ญาติโยมที่มาร่วมงานด้วยค่ะ
ครับ เอาละครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศกันต่อนะครับ
สักครู่